สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้พบกับช่องไลฟ์สไตล์ชัยธัชกันอีกแล้วนะครับ เรามีเรื่องราวดีๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วครับ 9 สิ่งดีๆที่ควรทำในวันพระใหญ่ ก็คือ 15 ค่ำนั่นเองครับ มาดูว่า 9 สิ่งดีๆที่ควรเริ่มต้น ในวันพระใหญ่เรามีอะไรบ้าง แน่นอนว่าในวันพระใหญ่นั้นสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำ 1 ก็คือทำบุญทำทานครับ เริ่มต้นด้วยการทำบุญทำทาน ซึ่งเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน นับร้อยๆปี ไม่ว่าจะเป็นการถวายสังฆทานปล่อยนกปล่อยปลาครับ 2. รักษาศีล ศีลทั้ง 5 ข้อของพุทธศาสนิกชน ทุกคนจำได้ขึ้นใจ แต่จะมีสักกี่คนที่สามารถปฏิบัติตามได้จริงๆครับ ทั้งการทำความดีและเว้นความชั่ว และอบายมุขต่างๆ เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ ไม่ต้องรอให้ถึงวันพระก็ได้ครับผม 3. ทำจิตใจให้สงบ การเข้าร่วมกิจกรรมในช่วงวันพระ ทั้งการ เวียนเทียนฟังธรรมนั่งสมาธิ จะเป็นการฝึกฝนจิตใจของเราให้รู้จักความสงบนิ่ง ปล่อยวาง และไม่คิดฟุ้งซ่านถึงสิ่งที่ยังไม่เกิดนั่นเองครับ 4. แสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนต่อบุพการี โดยเฉพาะลูกๆทั้งหลายที่เคยเถียง ต่อว่าไม่เชื่อฟังบุพการีและผู้ใหญ่ที่ควรเคารพ กลายเป็นบาปฝังอยู่ในใจมานาน คราวนี้ลองแสดงความอ่อนน้อมเคารพท่าน เหมือนเป็นพระในบ้านดูครับ รับรองว่าความรู้สึกไม่ดีจะหมดไปทันที และความรู้สึกดีๆของครอบครัวก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเช่นกันครับ 5. ช่วยเหลือสังคม ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือด้านกำลังกาย สร้างอาคาร ทำความสะอาดตามสถานที่ที่ถูกละเลย แบ่งปันความรู้ หรือบริจาคทรัพย์ตามกำลังก็ล้วนมีประโยชน์ต่อบุคคลอื่นเช่นกันครับ 6. ให้อภัย คนเราเกิดมาจากร้อยพ่อพันแม่ แน่นอนว่าย่อมเกิดการปะทะกันบ้างเป็นเรื่องธรรมดา ลองวางทิฐิ ปล่อยเรื่องแย่ๆให้ผ่านพ้นไป หันหน้าปรับความเข้าใจกันแล้วคุณจะได้คนดีๆ กลับคืนมาเป็นกัลยาณมิตรที่ดี แล้วคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันต่อไปครับ 7. ลองพูดคำว่าขอโทษครับ ตอนนี้เราอาจจะรู้สึกผิดกับใครบางคนอยู่บ้าง ลองใช้โอกาสนี้ในวันเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ให้ดีขึ้น แก้ไขในสิ่งที่เคยทำผิดพลาด ด้วยคำว่าขอโทษ คำพูดสั้นๆ แต่ได้ใจคนฟังมากมายเลยทีเดียวครับ 8. เลิกอบายมุขไม่ว่าจะเป็นเหล้าหรือบุหรี่ สุราและยาเสพติดเป็นตัวผ่อนเวลาอันมีค่าของเราและคนในครอบครัวครับ โดยเฉพาะภัยบุหรี่มือสองนั้นรุนแรงทำให้เด็กๆที่มีภูมิต้านทานเปราะบางขึ้น บางคนได้รับความเสียหายตามไปด้วย ลองใช้โอกาสนี้ในการเลิกทั้งสองอย่างดูครับรับรองว่าชีวิตตัวเราเองพร้อมชีวิตทั้งครอบครัวจะมีแต่ความสุข อยู่ด้วยกันไปอีกนานแสนนานกันเลยทีเดียวครับ 9. แนะนำผู้อื่นสร้างความดี จากที่กล่าวมาทั้งหมด 8 ข้อ หากเราได้แนะนำให้ผู้อื่นได้ลองทำตามโดยการใช้ประสบการณ์ตรงเป็นตัวอย่าง จึงจะนับว่าเป็นการสื่อสารด้วยใจ ได้บุญทั้งผู้ให้และผู้ฟังและผู้รับไปเต็มๆครับ ลองดูนะครับว่าสำหรับ 9 สิ่งดีๆนี้สำหรับการเริ่มต้นในวันพระใหญ่ เชื่อว่าเราทุกคนสามารถทำได้รับรองว่านอกจากได้บุญแล้ว ชีวิตก็จะมีแต่ความสุขสดใสเบิกบานตลอดปีและก็ตลอดไปเลยครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องไลฟ์สไตล์ชัยธัชด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดสิ่งดีๆ รักทุกท่านนะครับ จากช่องไลฟ์สไตล์ชัยธัชสวัสดีครับ